สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้หลายคนคงได้แต่นอนหรือทำกิจกรรมต่างๆในบ้านนะครับ เนื่องจากปัญหาไวรัสโควิด -19 ในตอนนี้ แล้วก็ทำให้หลายอาชีพนั้นถูกผลกระทบจากปัญหานี้ไปเป็นจำนวนมาก จึงต้องพักงานและอยู่บ้าน จึงทำให้ขาดรายได้กันเยอะอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ผมจะมาพูดถึงอาชีพที่สามารถสู้กับปัญหานี้ได้นะครับ โดยจะนำมา10อาชีพแล้วกัน โดยเริ่มจากอาชีพที่1พนักงานคิดเงิน การซื้อสินค้านี่ก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ที่ต้องทำกันในแต่ละวันอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะต้องนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่เว้นแม้แต่ในสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 นี้ก็ตาม อาชีพนี้ก็ยังคงสำคัญต่อการซื้อขายสินค้าอยู่ดี ต่อไปอาชีพที่ 2 พนักงานส่งอาหาร โดยที่นิยมในปัจจุบันก็จะมี Grab Food กับ Food Panda ซึ่งอาชีพเหล่านี้ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกในด้านการเดินทาง และป้องกันโรคระบาดที่อยู่ภายนอกบ้านด้วย เราไม่จำเป็นต้องไปสั่งอาหารถึงร้านเขา แต่แค่อยู่บ้านก็มีอาหารอร่อยๆมาส่งถึงบ้านแล้ว แถมประหยัดค่าน้ำมันอีกด้วย ต่อไปพนักงานทำความสะอาด ซึ่งตอนนี้ค่อนข้างจะเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะไวรัสโควิด -19 นี้สามารถเกาะติดกับวัตถุอยู่ได้ทุกที่ ที่ต้องมีการทำความสะอาดอยู่สม่ำเสมอ และต้องละเอียดรอบคอบมากด้วย เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่ต้องสัมผัสกับไวรัสโควิด -19 กันนั่นเอง อันดับที่ 4 พนักงานส่งพัสดุ การที่จะช้อปปิ้งในสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 แบบนี้ คงจะไม่มีใครอยากออกไปจากบ้านไปห้างหรือที่ที่มีคนเยอะๆหรอกนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ยังต้องการซื้อขายสินค้าอยู่ดี จึงต้องมีอาชีพที่คอยขนส่งสินค้าให้ลูกค้าถึงที่บ้าน ต่อไปอันดับที่ 5 อาชีพหมอหรือพยาบาล เป็นอาชีพที่มีบทบาทสำคัญมากในสถานการณ์นี้ เพราะช่วยตรวจสอบและควบคุมคนที่มีกลุ่มเสี่ยงว่าจะติดไวรัสโควิด -19 และยังคอยหาวิธีการรักษาคนที่ติดไวรัสนี้อีกด้วย อันดับที่ 6 ติวเตอร์ออนไลน์ การเรียนการสอนนั้นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเด็กสมัยนี้เป็นอย่างมาก เพื่อที่จะได้สามารถไปสอบเข้าโรงเรียนหรือวิทยาลัยที่ตัวเองต้องการได้ แต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ในตอนนี้ บทบาทครูผู้สอนก็ยังคงเหมือนเดิมแหละครับ แต่อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการสอนมาเป็นสอนออนไลน์แทน อันดับ 7 ไลฟ์สดขายของ การค้าขายในสมัยนี้นั้น ไม่จำเป็นต้องมาพบปะ และซื้อขายกันโดยตรงแล้ว แต่ยังสามารถใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ โดยการไลฟ์สดขายของได้นั่นเอง เพราะปัจจุบันโลกโซเชียลนั้นผู้คนก็สามารถเข้าถึงกันได้โดยง่าย ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ จึงทำให้อาชีพนี้ค่อนข้างนิยมเลยทีเดียว อันดับ 8 ช่างยนต์ ต่อให้สถานการณ์ในตอนนี้นั้นจะยังคงอยากให้ทุกคนอยู่แต่บ้าน แต่ก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ที่จะไม่มีใครไม่มีธุระ และการที่ต้องออกไปนั้น ก็จำเป็นจะต้องมียานพาหนะ โดยเฉพาะถ้ามันเกิดมีปัญหาขึ้นมา คุณก็อาจจะค่อนข้างลำบาก เราเลยจำเป็นจะต้องมีอาชีพทางด้านนี้ อันดับ 9 อาชีพทางด้าน IT การที่อยู่แต่บ้านอย่างเดียวใช่ว่ามันจะมีปัญหานะครับ ใครจะรู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับโปรแกรมหรือคอมพิวเตอร์ของคุณ ซึ่งบางทีอาจจะมีงานเร่งด่วน ซึ่งคุณจำเป็นต้องใช้มัน และอาชีพนี้สามารถช่วยคุณได้ครับ อันดับ 10 นักสร้างคอนเทนต์ ทุกคนคงจะเคยดูวิดีโอใน YouTube กันใช่ไหมนะครับ การที่จะสร้างวิดีโอเหล่านั้นให้น่าสนใจ ก็จำเป็นจะต้องใช้ความคิดสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจและแปลกใหม่ เพื่อที่จะดึงดูดคนดู แต่บางครั้งความคิดเหล่านั้นก็อาจจะถึงขีดจำกัด เราจึงต้องการคนที่สามารถมาให้ไอเดียเหล่านั้นกับเราได้ เลยทำให้ต้องมีอาชีพนี้นั่นเอง เอาล่ะ ก็จบกันไปแล้วสำหรับ 10 อาชีพสู้โควิดนะครับ ถ้าเกิดข้อมูลในคลิปของผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ดูคลิปของผมจนจบด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ